ตอนที่ 557 ชิงอำนาจแม่ทัพใหญ่ เพราะพระมาตุลาตีปั้นน้ำเป็นตัวถวายรายงานว่าจวนอ๋องฉู่มีการปิดบังซ่อนเร้นคนป่วยโรคเรื้อนในการประชุมราชสำนักช่วงเช้าของวันถัดมาจึงถูกฮ่องเต้หมิงหยวนตำหนิเป็นการสั่งสอนและลงโทษตัดเงินตอบแทน1 ปีลดตำแหน่ง2 ขั้น ลดเงินตอบแทนไม่เป็นไรลดขั้นก็ไม่เป็นไรเพราะมีกุ้ยเฟยที่เป็นพี่น้องกันอยู่ในวังท่านพ่อเป็นถึงแม่ทัพใหญ่อยากจะเลื่อนขั้นก็ไม่ยากแต่ว่าฮ่องเต้หมิงหยวนไม่ได้ตำหนิถึงผู้อื่นเพียงแต่ลงโทษพระมาตุลาตีเท่านั้นกระทั่งทางฝั่งตีเว่ยหมิงยังไม่ถูกตำหนิเลยสักคำ แต่ว่าคนของตระกูลตีตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าได้ล่วงเกินโสฟูชูแล้ว เป็นครั้งแรกที่โสฟูชูใช้เรื่องงานแก้แค้นเรื่องส่วนตัวลากตัวตีเว่ยหมิงไปตรงหน้าไท่ซ่างหวงบอกว่าเขารวมหัวกับพระมาตุลาตีใส่ร้ายแม่นมสีว่าเป็นโรคเรื้อนโดยมีจุดประสงค์ต้องการให้ปิดกั้นจวนอ๋องฉู่แช่แข็งรัชทายาทสั่นคลอนรากฐานของเปยอถัง ไท่ซ่างหวงที่เดิมทีบอกว่าตนเองไม่สนใจไม่ยุ่งเรื่องการบ้านการเมืองแต่พอได้ถ้อยคำอันรุนแรงดุเดือดของโสฟูชูมีสัญญาณบ่งบอกว่าความดันเลือดที่พุ่งทะยานขึ้นสูงจนเส้นเลือดจะระเบิดได้ราวกับว่าถ้าไท่ซ่างหวงกับตีเว่ยหมิงไม่มีคำอธิบายดีๆสักข้อก็ต้องตายอยู่ในตำหนักฉินคุน ไท่ซ่างหวงลำบากใจมากและได้พูดกับตีเว่ยหมิงว่าเจ้าดูสิเรื่องนี้เป็นเพราะพวกเจ้าสองพ่อรู้ทำไม่ถูกต้องจริงๆไม่ว่าอย่างไรก็ต้องมีคำอธิบายให้ทุกคนในใจของตีเว่ยหมิงรู้สึกโกรธมากและตื่นเต้นมากเช่นกันเขาเคยคิดไว้แล้วว่าถ้าหากจะลงโทษในเรื่องนี้ก็ไม่ควรลงโทษเขาเพราะนี่เป็นเรื่องที่ตีหยุนเป็นคนทำแต่ว่าตอนนี้ไท่ซ่างหวงพูดออกมาตรงมาตรงว่าเรื่องนี้พวกเขาพ่อลูกทำไม่ถูกต้องลากเขาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เขาคุกเข่าลงอย่างตระหนกไท่ซ่างหวงเดิมทีกระหม่อมไม่รู้เรื่องนี้ด้วย เหมือนกับทุกคนที่รับรู้พร้อมกันตอนอยู่ในราชสำนักส่วนเรื่องที่สนับสนุนตีหยุนก็เพราะเกรงว่าโรคร้ายที่เคยระบาดเมื่อ5 ปีก่อนจะกลับมาอีกไม่เคยคิดจะตรวจสอบอย่างละเอียดจึงได้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงของจวนอ๋องฉู่กระหม่อมไม่ได้มีเจตนาอื่นแอบแฝงส่วนเรื่องแช่แข็งรัชทายาทสั่นคลอนรากฐานของชาติยิ่งไม่ต้องพูดถึงแต่กระหม่อมสะเพร่าไปจริงๆกระหม่อมยินดีรับโทษถ้าโสฟูรู้สึกว่าศีรษะบนคอของกระหม่อมสามารถคลายความโกรธของแม่นมสีได้เช่นนั้นก็เอาไปเถอะกระหม่อมไม่มีทางตำหนิแน่นอน คำพูดของเขาหมายถึงโสฟูชูที่จุดชนวนสงครามเพราะแม่นมสี่เป็นการใช้เรื่องงานบังหน้าเพื่อแก้แค้นส่วนตัว ไท่ซ่างหวงขมวดคิ้วทำไมอยู่ดีๆก็ต้องพูดถึงเรื่องเอาศีรษะกันด้วยพอแล้วเรื่องใหญ่แค่ไหนเชียวอธิบายให้ชัดเจนก็พอแล้ว ตีเว่ยหมิงเอ่ยอย่างเฉียบขาดว่าขอไท่ซ่างหวงลงโทษด้วยไม่เช่นนั้นกระหม่อมคงไร้ทางอธิบายได้ ไท่ซ่างหวงมองโสฝูชูแวบหนึ่ง เอ่ยอย่างไม่ค่อยพอใจว่า เจ้าดูสิอายุปูนนี้แล้วยังจะใจร้อนอีกนี่ต้องบีบให้แม่ทัพใหญ่ต้องเอาหัวชนเสาจนตายจึงจะพอใจใช่หรือไม่ โสฝูชูหน้าแดงคอแข็ง ไท่ซ่างหวง แม่นมสีรับใช้ท่านมาครึ่งชีวิต ตอนนี้ถูกคนสาปแช่งว่าเป็นโรคร้าย ท่านที่เป็นเจ้านายเก่าแก่ไม่ออกหน้าแทนนางแล้วใครเล่าจะทำอีกอย่างเขาบอกว่าไม่ได้มีใจคิดเป็นอื่นท่านก็เชื่อหรือว่าไม่มีจริงๆทำไมไม่บอกว่าเป็นคนอื่นที่เป็นโรคร้ายทำไมต้องบอกว่าเป็นคนข้างกายรัชทายาทที่เป็นโรคร้ายบอกว่าไม่ได้พุ่งตรงไปที่รัชทายาทก็คงไม่มีใครเชื่อ ตีเว่ยหมิงได้ยินคำนี้ก็เกิดความคิดที่อยากจะฆ่าโสฝูชูขึ้นมาในใจจริงใจจริงคนข้างนอกนั้นสงสัยไป108,009ว่าอ๋องอันต้องการเป็นปรปักษ์กับรัชทายาทแต่ไม่มีใครสักคนกล้าพูดต่อหน้าไท่ซ่างหวงแม้แต่ครึ่งคำ เขานึกถึงความเป็นสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไท่ซ่างหวงกับโสวฝูชูถ้าหากไท่ซ่างหวงเชื่อคำพูดนี้จริงๆเช่นนั้นคงไม่ดีต่ออ๋องอันเป็นอย่างมากเอ่ยอย่างตื่นเต้นขึ้นมาว่า ไท่ซ่างหวงท่านมีปัญญาหลักแหลมกระหม่อมไม่ได้มีความคิดเช่นนี้กระหม่อมยินดีใช้หัวเป็นประกันขอไท่ซ่างหวงมีพระบัญชาข้ากระหม่อมเสียเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีที่กระหม่อมมีต่อรัชทายาท ไท่ซ่างหวงโบกมือไปมาเอาละไม่ต้องพูดเรื่องตัดคออะไรนั่นแล้ว ไม่ถึงขั้นนั้นพวกเจ้าสองคนต่างก็ติดตามข้ามาหลายปีข้าลองไตร่ตรองดูแล้วเรื่องนี้เป็นเพราะพ่อลูกตระกูลตีขาดการพิจารณาอย่างรอบคอบจริงไม่มีการสอบสวนและตรวจสอบอย่างละเอียดพระมาตุลาถูกปลดขั้นถึงสองขั้นนับว่าถูกลงโทษไปแล้วความผิดในเรื่องที่แม่ทัพใหญ่ไม่ควบคุมสั่งสอนลูกชายให้ดีนั้นขอให้ปลดออกจากตำแหน่งแม่ทัพใหญ่แห่งองครักษ์ลับผีไม่ว่าอย่างไรตอนนี้องครักษ์ลับผีก็ไม่ได้มีบทบาทสำคัญอะไรมากมายแล้วเจ้าก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานเพื่อราชสำนักจะดีกว่า ตีเว่ยหมิงแทบไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลยสักนิด ปลดเขาออกจากตำแหน่งแม่ทัพแห่งองครักษ์ลับผีอย่างง่ายดายเช่นนี้เลยหรืออีกทั้งฟังแล้วน้ำเสียงของไท่ซ่างหวงยังดูใจกว้างมีเมตตาเป็นอย่างยิ่งไม่อยากจะลงโทษอย่างไรอย่างนั้น แต่ใครจะไปรู้ว่าการเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งองครักษ์ลับผีนั้นมีความหมายว่าอย่างไรหมายถึงการเป็นผู้นำกองทัพที่ลึกลับกองทัพหนึ่งพลังของกองทัพนี้ช่างน่าสะพรึงนักสามารถแทรกซึมสามารถสู้รบภายหน้าหากไท่ซ่างหวงไม่ใช้การแล้วกองทัพนี้ภายใต้การนำของผู้นำคนใหม่ในระยะเวลาเพียงไม่นานก็จะมีแม่ทัพใหญ่เป็นผู้นำสูงสุดสำหรับอ๋องอันที่ต้องการควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดทำให้สถานการณ์ทั้งหมดสงบลงได้นั้นกองทัพนี้มีประโยชน์มาก ตอนนี้กลับปลดเขาออกจากตำแหน่งอย่างง่ายดายสบายๆเช่นนี้เลยหรือ ทำไมยังไม่ขอบคุณข้าอีกไท่ซ่างหวงขมวดคิ้วขึ้นมาอีกครั้งน้ำเสียงเริ่มมีความไม่พอใจแฝงอยู่ด้วย ตีเว่ยหมิงบังคับจิตใจให้สงบลงอย่างยากลำบากคำนับขอบคุณกระหม่อมขอบพระทัยไท่ซ่างหวง โสฟูชูกลับรู้สึกไม่พอใจอยู่บ้างไท่ซ่างหวงท่านก็เอาแต่ปกป้องเขาวันเวลาที่แม่นมสี่รับใช้ท่านยาวนานกว่าเขานักท่านปกป้องเขาเช่นนี้จะทำให้แม่นมสี่ไม่พอใจเอาได้ ประเดี๋ยวก็ให้พระชายารัชทายาทปลอบใจนางให้มากหน่อยแม่นมสี่ก็เป็นคนมีเหตุผลคนหนึ่งแม่ทัพใหญ่สร้างคุณงามความดีเพื่อแผ่นดินข้าย่อมต้องรักและทนุถนอมอยู่บ้างเป็นธรรมดาใบหน้าของไท่ซ่างหวงแสดงท่าทีราวกับเพื่อคนที่ตนรักสามารถทำเรื่องไม่สมควรได้มองตีเว่ยหมิงเอาละเจ้าส่งมอบตราพิสูจน์ตัวรูปพยัคฆ์ขององครักษ์ลับผีออกมาเถอะ ตีเว่ยหมิงเกือบจะกระอักเลือดสดๆออกมาแล้วร่างกายสั่นเทาไปหมดเพื่อไม่ให้เป็นการเสียกิริยาเขาส่งมอบตราพิสูจน์ตัวรูปพยัคฆ์ออกไปด้วยความสั่นเทาเล็กน้อยคำนับแล้วกล่าวลา ออกจากตำหนักฉินคุนแล้วเขาเพิ่งจะเข้าใจตัวเองได้พบเข้ากับจิ้งจอกเฒ่าแสนเจ้าเล่ห์ถึงสองคนไม่มีลางบอกเหตุล่วงหน้าเลยยังไม่ทันที่เขาจะได้ล่ามลากับคนภายในองครักษ์ลับผีด้วยซ้ำก็ถูกบีบให้ส่งมอบตราพิสูจน์ตัวรูปพยัคฆ์ออกไปแล้ว อยู่ในองครักษ์ลับผีมาตั้งหลายปีไม่มีผลเก็บเกี่ยวเลยแม้แต่น้อยหลังจากส่งมอบตราพิสูจน์ตัวรูปพยัคฆ์แล้วคงจะให้แม่ทัพหล่อขึ้นมาเป็นแม่ทัพใหญ่แน่คนคนนี้เดิมทีก็เป็นแม่ทัพใหญ่แห่งองครักษ์ลับผีต้องทำการปรับคำสั่งเรียกตัวและวิธีการติดต่อต่างๆแน่เขาไม่สามารถจะพบองครักษ์ลับผีได้อีกแล้ว กัดฟันกรอดสบถคำด่าออกมาหนึ่งคำตีเว่ยหมิงก็ออกจากวังไปอย่างรวดเร็ว ภายในตำหนักฉินคุนหลังจากตีเว่ยหมิงจากไปแล้วโสฝูฉูราวกับกำลังเล่นมายากลล้วงเขาไปในแขนเสื้ออันกว้างขวางหยิบเอากาเหล้าใบหนึ่งออกมาเอ่ยอย่างดีใจว่าเซียวเหยากงไม่มีวาสนาเหล้าหอรุ่ยเอ๋อหง100 ปีเชียวนะใช้เส้นสายทั้งหมดที่มีแล้วได้มาแค่กาเล็กๆกาเดียว ไท่ซ่างหวงดีใจมากเหล้าหอรุ่ยเอ๋อหง100 ปีสวรรค์นั่นมันล้ำค่ามาเลยนะเร็วเอาแก้วมา ฉางกงกงไปหยิบแก้วสามใบมาด้วยรอยยิ้มวางไว้บนโต๊ะพูดด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มว่าข้าน้อยขอชิมสักเล็กน้อยนิดเดียวก็พอข้าน้อยจะระวังคำพูดต่อหน้าพระชายารัชทายาทจะไม่คายเรื่องที่ท่านดื่มเหล้าเด็ดขาด ไท่ซ่างหวงด่าด้วยรอยยิ้มว่าเจ้ามันบ่าวเจ้าเล่ห์รู้จักข่มขู่ข้าแล้วให้เขาชิมคำหนึ่ง โสฝูฉูวันนี้อารมณ์ดีใจกว้างเป็นอย่างยิ่งรินเหล้าให้ไท่ซ่างหวงจนเต็มแก้วรินให้ฉางกงกงเต็มแล้วจากนั้นก็รินให้ตนเองสีของเหล้านั้นใสสะอาดเป็นอย่างยิ่งกลิ่นหอมแตะจมูกแค่ดมเท่านั้นก็รู้สึกเมาแล้ว 3-4 ส่วน ไท่ซ่างหวงถามว่าเหล้านี้ได้มาจากที่ไหนเป็นถึงเหล้าหอรุ่ยเอ๋อหง100 ปีเชียวหาได้ยากยิ่ง โสฝูฉูพูดยิ้มยิ้มว่าบ้านเศรษฐีหลี่ที่ด้านตะวันตกของเมืองมีท่านป้าคนหนึ่งที่ไม่แต่งงานออกเรือนสักทีหลายวันก่อนข้าไปแถวนั้นเพิ่งจะครบ100 ปีพอดีก็เลยเศรษฐีหลี่จึงขุดเอาเหล้าไหนี้ออกมาพอดีข้ารู้เข้าแน่นอนว่าต้องไปเฝ้ารอก็เลยแบ่งได้กาเล็กๆหนึ่งกาคนแย่งกันเยอะมากได้มากาแค่นี้ก็นับว่าให้หน้ามากแล้ว ไท่ซ่างหวงถอนหายใจเจ้าว่าลูกสาวข้าพวกนั้นหรือพี่สาวน้องสาวข้าทำไมจึงไม่มีใครไม่แต่งงานนะ โสฝูฉูพูดยิ้มยิ้มว่าไท่ซ่างหวงยังมีอีกหนึ่งคนท่านยังจำได้หรือไม่ ตอนที่558ออกเที่ยวกลางฤดูใบไม้ร่วง ไท่ซ่างหวงนิ่งอึ้งไปชั่วครู่จากนั้นก็ตบโต๊ะดังปังเอ่ยอย่างดีใจว่าใช่แล้วเจ้าหญิงใหญ่ชิ่งป้าของข้าเองตอนนี้ก็98 ปีแล้วยังไม่แต่งงานออกเรือนประเดี๋ยวไปเกลี้ยกล่อมนางให้ขุดเหล้าหอรุ่ยเอ๋อหงออกมาให้ข้าดื่มซะดีกว่า ฉางกงกงแลบลิ้นออกมาเลียเหล้าไปนิดหน่อยชมเปาะว่าหอมมากจากนั้นก็พูดว่าไท่ซ่างหวงท่านล้มเลิกความตั้งใจตั้งแต่เนิ่นๆจะดีกว่าเจ้าหญิงใหญ่ชิ่งก็เป็นคนชื่นชอบเหล้ามากเกรงว่าเหล้าไหนนั้นของนางจะถูกนางขุดขึ้นมาดื่มจนหมดแล้ว ประเดี๋ยวลองไปถามที่กรมวังดูถามดูว่าเจ้าหญิงใหญ่ชิ่งเข้ามาขุดเหล้าหรือยังไท่ซ่างหวงพูด ฉางกงกงรับคำค่อยๆดื่มเหล้าแล้วเดินออกไปอย่างอิ่มเอมใจ สองคนในตำหนักวางแก้วเหล้าลงสบตากันแอวบหนึ่งโสฝูฉูพูดว่าครั้งนี้รัชทายาทวางแผนการชิงตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ของตีเว่ยหมิงนับว่าเป็นการควบคุมทางด้านตระกูลตีเอาไว้ได้แล้วยังไงก็ตามคงอยู่อย่างสบายใจได้ช่วงหนึ่ง ไท่ซ่างหวงพยักหน้าก็ดีมีเวลากว่า3 ปีเพียงพอที่จะให้รัชทายาทยืนหยัดได้อย่างมั่นคงและเพียงพอให้พวกเราได้สร้างอาวุธของต้าโจวก่อนหน้านี้ข้าได้ส่งคนไปเฝ้าสังเกตการท่านชายหงเย่แห่งเซียนเปยอแล้วเขาไม่ยอมไปจากเมืองหลวงสักทีคาดว่าคงมีแผนการอะไรบางอย่างแน่ ท่านคิดว่าเขากำลังวางแผนอะไรอยู่โสฟูชูถาม ไท่ซ่างหวงหรี่ตาลงแววตาคมกริบถ้าไม่เข้าใกล้เจ้าใหญ่ก็คงจะเข้าใกล้เจ้าสี่คนอย่างนี้ไม่มีผลประโยชน์คงไม่ทำในเมื่อเข้ามาในหุบเขาแห่งสมบัติแล้วก็คงไม่กลับไปมือเปล่า โสฟูชูพยักหน้าลืมท่านวิเคราะห์ได้มีเหตุผลมากรัชทายาทเองก็ได้สั่งคนคอยเฝ้าสังเกตเขาไว้ตั้งนานแล้วเห็นที่พวกท่านปู่หลายคงคิดไปในทางเดียวกันแล้ว ใบหน้าของไท่ซ่างหวงนิ่งขรึมดุจน้ำยิ่งดูเหมือนว่าสถานการณ์จะสงบเรียบร้อยดีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งอันตรายรัชทายาทระวังไว้บ้างก็ไม่ผิดแต่ว่ามีบางเรื่องรัชทายาทยังอ่อนหัดเกินไปเจ้าที่เป็นคนเก่าแก่ชำนาญการยังต้องช่วยประคองเขาไว้บ้างอยากให้เขาหลงกลคนอื่นได้ โสฝูฉูพูดว่าลืมรู้แล้วในจวนอ๋องฉู่วันนี้ตอนพลบค่ำทางหยางถามหยูเหวินห้าขึ้นมาอย่างกระทันหันว่าวันเกิดปีนี้ของท่านจะจัดอย่างยิ่งใหญ่หรือจัดอย่างเรียบง่ายเหมือนปีที่ผ่านมา เรียบง่ายหยูเหวินห้าเอ่ยโดยไม่เงยหน้าขึ้นแม้แต่น้อย วันเกิดมีอะไรน่าเฉลิมฉลองหยวนชิงหลิงที่อยู่ข้างๆนิ่งไม่ชั่วครู่วันเกิดท่านเมื่อไหร่กัน วันขึ้น10 ค่ำหยูเหวินห้ามองนางน้ำเสียงไม่สู้ดีนักดีมากยายหยวนแม้แต่วันเกิดข้าเจ้าก็จำไม่ได้หรือ หยวนชิงหลิงยิ้มแม้แต่วันเกิดของตัวข้าเองข้ายังจำไม่ได้อย่าว่าวันเกิดท่านเลยหยูเหวินห้าถามเจ้าเกิดเมื่อไหร่หยวนชิงหลิงสายหน้าข้าไม่รู้วันเกิดของตัวเองนางย่อมจำได้แน่นอนแต่ว่าวันเกิดของเจ้าของร่างเดิมนางจำไม่ได้จริงๆทางหยางกับหยูเหวินห้าต่างมองตากันแอวบหนึ่งเข้าใจคนที่ยืมซากคืนชีพไหนเลยจะรู้ว่าวันเกิดของเจ้าของร่างเดิมคือวันไหน ดีที่การตรวจสอบก็ทำได้ไม่ยากให้คนไปถามฮูหยินใหญ่ดูก็รู้เอง ทางหยางจึงรับหน้าที่ไปฮูหยินใหญ่บอกกับเขาว่าวันเกิดของหยวนชิงหลิงคือวันไหว้พระจันทร์และสีหน้าของฮูหยินใหญ่ไม่ค่อยจะดีนักบอกว่าตอนที่มีการเทียบดวงชะตาก็มีการแลกเปลี่ยนวันเกิดและพื้นดวงไปแล้วทำไมจวนอ๋องจึงไม่รู้เล่า ทางหยางเอ่ยยิ้มยิ้มว่าตอนนั้นแม่นมที่จัดการเรื่องทั้งหมดไม่ใช่แม่นมสี่ด้วยเหตุนี้นางจึงไม่รู้และขี้เกียจจะไปค้นหาแล้วจึงได้ให้ข้าน้อยมาถามดูแต่ว่าท่านอย่าโมโหเลยพระชายารัชทายาทก็จำวันเกิดรัชทายาทไม่ได้เช่นกัน ฮูหยินใหญ่โมโหจนหัวเราะออกมาเด็กคนนี้ไม่ใส่ใจจะจดจำเอาซะเลยแม้แต่วันเกิดสามีตนเองยังจำไม่ได้สมควรตี ก่อนหน้านี้ฮูหยินใหญ่เคยอาศัยอยู่ในจวนอ๋องหลายวันจากนั้นจึงกลับมายังจวนเจ้าพระยาจิ้งแต่ก็ยังไม่วางใจในเหล่าขนมหวานนักฉะนั้นผ่านไปไม่กี่วันก็ไปเยี่ยมอีกวิ่งไปมาบ่อยครั้งมากแต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะได้เจอกับเหล่าเด็กๆหรือไม่ในใจจึงรู้สึกสบายยิ่งนักอาการป่วยก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ทางหยางกลับไปรายงานหยวนชิงหลิงบอกว่าวันเกิดของนางคือวันไหว้พระจันทร์ หยวนชิงหลิงนิ่งอึ้งบังเอิญมากวันเกิดนางในยุคปัจจุบันก็เป็นวันไหว้พระจันทร์เช่นกัน เจ้าห้าเกิดวันขึ้น10 ค่ำนางเป็นวันขึ้น15 ค่ำห่างกัน5 วันฉะนั้นหยวนชิงหลิงคิดว่าพวกเขาสองคนน่าจะฉลองกันดีๆสักครั้งไม่ใช่การเชิญเพื่อนพี่น้องแต่เป็นการฉลองกันสองคน วันไหว้พระจันทร์หยุดงาน3 วันสามารถท่องเที่ยวระยะทางสั้นๆได้ไปเขาโรคเรื้อนหรือไม่ก็เมืองใกล้เคียงเพื่อเยี่ยมเยียนหมอที่มีชื่อเสียงแถวนั้น เป็นความคิดที่ตรงกันข้ามกับหยูเหวินห้าอย่างสิ้นเชิงวันหยุดไหว้พระจันทร์3 วันเขาอยากจะพาหยวนชิงหลิงไปยังซีโจวที่นั่นห่างจากเมืองหลวงไม่ไกลนักทิวทัศน์งดงามมีภูเขาหมื่นพุทธที่เลื่องชื่อออกไปท่องเที่ยวเดินเล่นชานเมืองล่องเรือชมจันทร์เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่สุด เพื่อเกลี้ยกล่อมหยวนชิงหลิงเขาบอกว่าที่ซีโจมีหมอที่มีชื่อเสียงมากมายสามารถไปท่องเที่ยวที่ซีโจก่อนสัก2 วัน วันหนึ่งไปเยี่ยมหาท่านหมอวันหนึ่งก็ไปพายเรือในทะเลสาบจากนั้นตอนเดินทางกลับค่อยแวะไปดูเขาโรคเรื้อน หยวนชิงหลิงฟังเขาที่วางแผนไว้อย่างสมบูรณ์และตัวเองยังได้ทำตามที่ใจหวังเอาไว้ให้สำเร็จจึงเห็นด้วย มีสถานะเป็นพ่อแม่คนแล้วการออกไปท่องเที่ยวไม่สามารถทำตามใจได้อย่างเมื่อก่อนแล้วย่อมรู้สึกผิดต่อลูกน้อยทั้ง3 คนที่ถูกตนเองทิ้งให้อยู่ในบ้าน ไหนเลยจะรู้ว่าข่าวคราวที่พวกเขาจะออกไปท่องเที่ยวถูกอาซี่บอกให้หยวนหยงอี้รู้หยวนหยงอี้บอกให้อ๋องฉีทราบอ๋องฉีพอได้ยินก็ตรงดิ่งไปที่จวนอ๋องฉู่ทันทีบอกว่าจะพาหยวนหยงอี้ไปท่องเที่ยวกับพวกเขาด้วย แน่นอนว่าหยูเหวินห้าต้องไม่เห็นด้วยไม่ง่ายเลยที่จะได้ออกไปท่องเที่ยวใช้ชีวิตกันตามลำพังสองคนพวกเขาสองคนจะตามไปทำไมกัน อ๋องฉีใช้ไม้อ่อนพูดหวานล้อมไม่หยุดบอกว่าการออกไปท่องเที่ยวด้วยครั้งนี้เป็นการกระชับความสัมพันธ์กับหยวนหยงอี้ดีที่สุดคือสามารถทำสำเร็จได้ในครั้งเดียวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสามารถหลุดพ้นจากชีวิตที่ต้องนอนเดียวดายได้หยูเหวินห้าไม่หวั่นไหวแต่หยวนชิงหลิงกลับถูกกล่อมสำเร็จพูดว่าเช่นนั้นก็ไปพร้อมกันเถอะคนเยอะก็คึกคักหน่อยหยูเหวินห้าโมโหมากคึกคักอย่างไรพวกเราไปฉลองวันเกิดกันพวกเขาจะไปทำไม ก็ฉลองวันเกิดให้ท่านทั้งสองอย่างไรเล่าอ๋องฉีความหวังเป็นจริงยิ้มจนตาหยีเป็นเส้นตรงวางใจได้ต้องมีของขวัญแน่ พวกเจ้าจะไปทำไมไม่ไปกันเองทำไมต้องตามพวกข้าไปด้วยหยูเหวินห้าโมโหจนควันออกหู อ๋องฉีเขย่าแขนของหยูเหวินห้าก็ช่วยไม่ได้นี่นาลำพังพวกเราสองคนออกไปด้วยกันนางก็ไม่ยินดีถ้าหากไปกับพี่สะใภ้ห้านางก็เต็มใจเป็นอย่างยิ่ง เห็นทีนิสัยกับเสน่ห์ของเจ้าจะสู้พี่สะใภ้ห้าของเจ้าไม่ได้หยูเหวินห้าเอ่ยอย่างตำหนิ ก็จริงก็จริงอ๋องฉีดีใจจนเหมือนคนโง่เกรงว่าหอยู่เหวินห้าจะเปลี่ยนใจกระโดดโลดเต้นจากไปทันทีกลับไปเก็บข้าวของพรุ่งนี้ออกเดินทางหยูเหวินห้าหันกลับมามองหยวนชิงหลิงอย่างอารมณ์ไม่ดีนักเจ้าน่ามันใจอ่อนไม่ง่ายเลยที่พวกเราจะมีเวลาว่าง3 วันออกไปท่องเที่ยวข้างนอกยังต้องพาลูกติดอีก2 คนไปด้วยน่าเบื่อสิ้นดี เอาเถอะหยวนชิงหลิงมองท่าทีใจแคบของเขาพูดยิ้มยิ้มว่าออกไปด้วยกันพวกเรายังสามารถพึ่งบารมีจวนอ๋องฉีสักหน่อยพวกเขาใช้จ่ายใจกว้างไม่ว่าจะกินดื่มหรือที่อยู่ล้วนดีที่สุดพวกเราพอถึงเวลาก็บอกว่าไม่ได้พกเงินไปให้พวกเขาออกให้ก็พอ พอหยูเหวินห้าได้ยินก็รู้สึกยินดีขึ้นมาทันทียังคงเป็นแม่นางที่คิดได้รอบคอบบ้านเรานั้นไม่ขาดสนเงินทองแต่เงินทองของบ้านเรานั้นมีประโยชน์ในการใช้จ่ายอย่างมาก หลังจากได้รับพระราชทานรางวัลแล้วหยูเหวินห้าก็มีชีวิตราวกับเศรษฐีอยู่ช่วงหนึ่งใช้จ่ายอย่างมือเติบกินข้าวกับพวกกู้ซือเหลีงอจิ้งเหยียนยังมีเจ้าหวังกับพี่ซูทุกมื้อมีแต่ของดีๆทั้งยังแย่งจ่ายเงินจากนั้นหยวนชิงหลิงได้ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายให้เขาดูการสร้างโรงเรียนเชิญท่านหมอค่ากินอยู่ของนักเรียนซื้อหาหยูกยาทดสอบตำรับยาค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างรวมกันไม่เกิน 3-5 ปีรัชทายาทอย่างเขาคนนี้ก็จะถูกขนานนามว่าเป็นยาจกแล้ว หลังจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็กลายเป็นรัชทายาทที่ขี้เหนียวที่สุดตั้งแต่เริ่มรัชสมัย ขี้เหนียวถึงขั้นไหนนะหรือแม้แต่ออกไปกระชับมิตรภาพกับคนในกรมการปกครองด้วยกันยังให้ผู้อื่นออกเงินด้วย